สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Wongsakorn viper frog อีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับเราจะ มา ตอบประเด็นนะครับผมที่แบบว่ากำลังร้อนแรงเลยนะครับผม ไม่ใช่ประเด็นหรอกนะผมคือผมคิดขึ้นมาเองนะผมแล้วก็เป็นประเด็นหลักนะผมที่คนเขาคิดยึดติดกับมันมากนะครับผม นั่นก็คือ เลี้ยงงู ต้องกินหนูเป็นจริงหรอแล้วงูทุกชนิดกินหนูจริงหรอ นะผมเราจะมาดูกันนะผมนะว่าถ้างู สมมตินะ ผมจะมาอธิบายให้ว่า งูตัวนั้นต้องกินหนูเป็นแล้วต้องกินหนูแช่จริงหรอ มานะผม เปิดมาเลย นะครับผม เปิดมาเลยมาเห็นยี่ห้อ โอ้กำลังไอ้นี่อยู่ด้วยเนี่ยกำลังเข้าคาบอยู่ด้วยนะตัวเนี้ย เข้าคาบยังวะยังเลยนะ นี่ครับผมตัวนี้ งูบอลของผมเองผม สำหรับไอตัวเนี้ยกินหนูแช่ครับผมไอตัวเนี้ยผมได้มาตอนอยู่เซฟวันเนาะมันก็ นั่นแหละครับมันก็กินง่ายกินเก่งอะไรอย่างนี้นะผมกินง่ายมาก แต่มันกินไม่ค่อยเก่งหรอกไอตัวเนี้ย ผมก็ให้หนู ขนาดXXL นะครับผมเป็นหนู ไม้นะผมแช่นะครับผม เพราะว่าอะไรผม จะเอาผสมตัวนี้หรือไม่ก็ เลี้ยงไว้เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมเลี้ยงได้หมดอะผสมหรือเลี้ยงได้เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะผม ตอนนี้ผมไม่แน่ใจน้ำหนักกี่กรัมแล้วนะครับผมให้หนูไปก็ ผมจะมา พูดให้ฟังว่า หนูแช่นะครับผม งูทุกชนิดต้องกินหนูจริงเหรอ อันนี้ผมขออันนี้ก่อนแล้วกันงูทุกชนิดกินหนูจริงเหรอ งูทุกชนิดกินหนูจริงไหม นะครับผมคำตอบคือไม่ครับผมไม่ใช่งูทุกชนิดนะครับที่กินหนู นะครับผมแต่ 90%ของบนโลกนะครับผมของงูบนโลกเนี่ยจะกินหนูซะส่วนมากนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะกินหนูแบบ ว่าเราเอามาเลี้ยงเราก็ต้องคิดว่าเอ้ยงูต้องกินหนูอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ครับผมปกติเนี่ยมันจะมีงูหลายชนิดนะผมที่ไม่กินหนูเลยแล้วก็จะไม่แตะหนูเลยนะครับผมยกตัวอย่างอ่ะง่ายๆเลย งูดิน งูดินไม่กินหนูแน่นอนนะผมงูดินจะกินเฉพาะแมลงนะผม มันจะกินเฉพาะแมลงมาหนึ่งคู่ครับ นะครับผม อย่างไอตัวเนี้ยผมก็ กินหนูแช่นะผมแต่ก็มีบางครั้งเนาะที่ผมให้หนูเป็นเพราะว่า ผมจะเรียกสัญชาตญาณของเขาอ่ะให้กลับคืนมานะครับผม คือว่าเงี้ยคือผมไม่อยากให้มันเสียงูนั่นเองนะผม มันเสียงู นะผมตอนนี้หนักมากเลยนะดูดิ ตัวมันก็ใหญ่แล้วมันก็แบบโอ้น้ำหนักก็ผมไม่แน่ใจนะว่ามัน หนักขึ้นเท่าไหร่นะผมเพราะว่าเมื่อ 3-4 วันที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งให้หนูแรดนะผมเป็นทั้งตัวเลยนะตัวใหญ่ๆไปเลยให้มันกินนะผม ตอนนี้มันก็ย่อยหมดทุกตอนนี้มันก็ย่อยหมดแล้วนะครับผม เอาเป็นหนูแรดแบบไซส์ประมาณไซส์ L มั้ง ไซส์ S หรือไซส์ M วะไซส์ M ผมเพิ่งให้ไซส์ M ไป นะครับผม ดูดิ ใหญ่ขึ้นเลยเห็นปะ นะครับผม ใหญ่ขึ้นเลย โอเคเข้าประเด็นต่อนะผม งูมีงูอะไรบ้างอะที่ไม่กินหนูก็จะมีงูกินทากครับผมเป็นพวกกินทากเกล็ดสันกินทาก จุดขาว แล้วก็งูทะเลนะผมพวกงูทะเลนี่ไม่กินหนูเลยไม่แตะหนูเลยนะผมอยากจะบอกให้นะผมงูทะเลไม่แตะหนูเลยและยิ่งเป็นงูทะเลที่ กินเฉพาะเขาเรียกว่าอะไรนะไข่ปลานะผมไอ้พวกนี้มันจะไม่กินหนูเลย นะผมคือจะกินเฉพาะไข่ปลาอย่างเดียวปลาก็ไม่กินนะผมจะกินแค่หนูอย่างเดียวนะผม โอ้ยมันดิ้นไปนะ เสียวตกยังวะ เสียวตกยังไอตัวนี้มันจับแบบ ไอตัวเนี้ยถ้าจับมือเดียวมันจะไม่รู้มันจะรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะเราต้องจับสองมือมันถึงจะรู้สึกปลอดภัย นะครับผม นะครับผม แล้วก็แบบพวกงูอีกหลายชนิดนะผมที่ไม่กินหนูนะครับผมรวมถึงงูมังกรนะผมที่พบกันนะครับผม นะผมแต่ในธรรมชาติดั้งเดิมเนี่ย แต่เดี๋ยวพอผมบอกว่ามันไม่กินหนูพอคนเอาไปลองสมมตินะอ่ะสมมติเป็นพวกงูมังกร ถ้าคุณลองเอาไปลองเนี่ยมันก็กินเราบอกเอ้ามันไม่กินอะไรเอ้ามันก็กินดิอะไรอย่างงี้นะผมจริงๆเนี่ย ถ้าอยู่ในที่เลี้ยงน่ะคือมันต้องกินเพื่อความอยู่รอดนะผมแต่ว่า นะผมแต่ว่าในธรรมชาติดั้งเดิมของมันเนี่ยมันไม่ได้ถูกล่ามันไม่ได้ถูกแบบ ธรรมชาติสร้างมาเพื่อให้กินสัตว์ประเภทที่มีขนนะผมประเภทที่เป็นหนูส่วนมากงูประเภทนี้จะกินพวกกบพวกเขียดเป็นอาหาร นะผมซะส่วนมาก นะผมส่วนงูที่ผมถืออยู่ตรงนี้เป็นงูบอลนะผมซึ่ง ในธรรมชาตินะผมล่าหนูนะแล้วกินหนูเป็นอาหารนะครับผม ยกขึ้นมานะครับผมนี่นะครับผม กินหนูเป็นอาหาร แล้วก็อย่างที่บอกแล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งนะผมที่บอกว่างูทุกชนิดไม่ใช่งูทุกชนิด แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยที่บอกว่า งูต้องกินหนูเป็นๆคำตอบคือไม่จำเป็น หรือ บอกว่าไม่เสมอไปนะผม คือผมเคยเลี้ยงงูชนิดหนึ่งนะแต่ไม่ใช่ แต่ก่อนไอ้ตัวนี้ด้วยซ้ำนะผมเคยเลี้ยงงูอีกชนิดหนึ่งนะผมที่ เป็นงูไทยนะผมก็คืองูเขียวพระอินทร์นี่แหละนะผมแต่ตอนนี้มันได้ตายห่าไปแล้วนะ <laughs> มันตายห่าเพราะอะไรก็ไม่รู้นะ ผม มันตายไปแล้วนะผม ก็ เดี๋ยววางไว้ก่อนแล้วกันคือผมเคยเลี้ยงงูชนิดหนึ่งเขาเรียกว่างูเขียวพระอินทร์ซึ่งตัวนั้นเป็นงูป่านะผมเป็นป่าแท้เลยแหละนะผมเป็นป่าแท้เลยแหละ นะครับไอตัวเนี้ยมันไม่เชื่องอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ผมอะ เอามันมาเลี้ยงนะครับผมพอผ่านไปสัก2 อาทิตย์มันก็ลอกคราบแล้วผมก็ลองให้หนูไปดูตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่กินนะเป็นหนูแช่นี่แหละไม่ใช่หนูเป็นหรอกนะผมเป็นหนูแช่ พอผ่านไปอีก1 วันมันก็กินเข้าไปนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นการยืนยันว่าจริงๆแล้ว ไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงงูจริงๆแล้วถ้าผมอธิบายไงดีวะ <laughs> ให้มันเข้าใจง่ายๆ ถ้าเป็นพวก ผมคือมันแล้วแต่จังหวะแล้วก็แล้วแต่งูตัวนั้นด้วยบางงูตัวนั้นอาจจะเคยกินซากหนูมาก่อนอาจจะเคยกิน หนู ตายมาก่อนนะผมแต่ว่าไอ้ที่บอกว่างูอ่ะต้องกินหนูเป็น นะผมคำตอบก็คือไม่จำเป็นนะผมไม่จำเป็นหรือไม่เสมอไปก็ได้นะครับผม กินหนูเป็นมันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันได้สารอาหารครบถ้วนนะผมไม่เหมือนหนูแช่หนูแช่มันจะสารอาหารไม่ค่อยครบเท่าไหร่เพราะว่า สารอาหารมันจะสลายไปบ้างเนาะเวลาเราเอาไปแช่ในน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะผมแต่ถามว่ามัน มีประโยชน์ไหมมันก็ไม่จำเป็นอะไรมากขนาดนั้นนะผมเพราะว่าในธรรมชาติงูมันก็แบบ งูมันก็ไม่ได้สารอาหารครบถ้วนอยู่แล้วนะผมเพราะว่า ต่อให้งูมันเนี่ยจะกินอาหารหลากหลายมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะผมมันก็ไม่ครบถ้วนอยู่ดีนะครับผม มันก็ไม่ครบถ้วนอยู่ดี นะผมแล้วก็งูที่เราเลี้ยงเนี่ยเราก็ สมควรนะครับผมนะสมควร ให้เขากินหนูนะผมแต่ถ้าไม่ใช่งูที่แบบ เป็นสมมตินะคุณเลี้ยงงูกินทากอะไรเงี้ยเราไม่สามารถให้หนูเขากินได้นะครับผมเพราะว่าหนูเนี่ยถึงจะดีสำหรับงูทุกชนิดก็จริงแต่ว่า สำหรับงูที่เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อกินหนูเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็เป็นภัยต่อเขานะผมเป็นภัยยังไงล่ะก็ เป็นภัยก็อย่างสมมติ ว่าเราเป็นอีกัวน่าใช่ไหม ที่เราอ่ะ กินแต่ผัก นะผมกินแต่ผักกินแต่พืชอะไรอย่างเงี้ยนะผม แล้วเราไปกินเนื้อ แล้วคุณคิดว่าคุณจะอยู่ได้ไหมแล้วคุณคิดว่าคุณจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะแบบจะแข็งแรงไหมอะไรอย่างงี้นะผมก็ นั่นแหละนะผมแบบนั้นมันก็แบบเดียวกันเลย นะครับผม แต่สำหรับงูประเภทนี้ก็กินหนูเป็นอาหารนะผม เนาะ กินหนูเป็นอาหารแต่ถามว่าไซส์ใหญ่ขนาดเนี้ยแต่ถามว่าไซส์ประมาณเนี้ยผมยังไม่แนะนำนะผมให้หนูแรดยังไม่แนะนำเลยเพราะว่า มันตัวยังเล็กอยู่นะผมมันยังไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ถ้าใหญ่จริงๆก็3 โลได้อะงูบอล นะครับผมงูบอล ถ้าผมแนะนำนะผมถ้างูน้ำหนัก200กว่ากรัมตอนนี้ผมขาดยุงกัด <laughs> นะครับผม200กว่ากรัมเนี่ยผมแนะนำนะผมให้หนูสัก20กรัมนะครับผม ส่วนไอ้ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะกี่กรัมแล้วแต่ผมคิดว่าน่าจะ500กว่ากรัมแล้วมั้งเพราะว่าหนักขึ้นนะผมตัวใหญ่ขึ้นนะผม อาจจะให้หนูสัก50กรัมได้นะผม50กรัม40ถึง60กรัมก็สบายๆเนาะก็ อะไรประมาณนั้นแต่งูในธรรมชาติเนี่ยแต่ผมอยากให้ยึดติดกับงูในธรรมชาติมากกว่างูที่เราเลี้ยงนะผมเพราะว่า หนึ่งเลยคืองูในธรรมชาติมันเขาเรียกว่ายังไง คือเวลาเขากินเนี่ย ถ้าอย่างสมมติงูบอลสมมติอ่ะตัวประมาณนี้แล้วกันตัวประมาณนี้ เนี่ยผมตัวประมาณนี้ไม่ใหญ่มากนะผมไปเจอหนูที่ตัวใหญ่กว่านี้อีกนะผมคือ อย่างสมมติอ่ะ คืออย่างสมมติอ่ะบ้องเขาอาจจะ ประมาณนี้ นะผม เขาอาจจะเจอหนูตัวประมาณนี้เขาก็ต้องกินเพื่อความอยู่รอดนะผม เขาก็ต้องกินเพื่อความอยู่รอดแต่ผมก็เข้าใจแหละนะผมว่าที่มันมีการประเมินเกณฑ์น้ำหนักเนี่ยเพราะว่า ไม่ให้งูเราอ้วนและใหญ่และอายุสั้นเกินไปนะผมเพราะส่วนมากงูในธรรมชาติมันจะอายุสั้นเนาะเพราะว่าหนึ่งคือเขากินแบบ เขาเรียกว่าอะไรกินบางทีใหญ่เกินอะไรอย่างนี้นะผมเขาก็ตายอะไรอย่างนี้นะผม ก็เคยดูไหมล่ะนะผมจงอางแพ้งูเหลือมนะผมไม่หรอกจริงๆมันตายทั้งจริงๆมันตายคู่แหละนะผมจงอางตายก่อนแต่งูเหลือมมาตายหลังเพราะว่างูเหลือมมันโดนพิษงูจงอางอะเนาะอะไรอย่างนี้นะผม สวยมากเลยนะครับผมตัวนี้เป็นสีพาสเทลนะเดี๋ยวกะจะหาเพิ่มอยู่บอลนะผมกะจะหาตัวเมีย นะผมแต่ผมจะหาตัวเมียที่มันเป็นสีขาวๆหน่อยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมจะทำเป็นสีพรายเนาะ แต่ผมยังผสมไม่ได้นะผมตอนเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยยังผสมไม่ได้นะผมเพราะว่าตัวมันยังเล็กเกินนะผม ยังเล็กอยู่เยอะ นะผมแล้วมันจะมาหาอะไรที่จมูกเนี่ย นะ ครับผมสวยมาก เนี่ยผมเป็นสีพาสเทล <laughs> นะครับผม ข้อสรุปในวันนี้นะครับผม ข้อที่1งูทุกชนิดกินหนูคำตอบคือไม่จริง 2งูต้องกินหนูเป็นๆเท่านั้น คำตอบคือ ไม่เสมอไปนะครับผม ไม่เสมอไปผมจะบอกว่าไม่จริงก็ไม่ได้นะผมเพราะว่าจริงๆแล้วงู ถ้าเป็นงูป่าเนี่ยถ้าเราไปเจองูป่าที่ธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะผมแล้วตัวนั้นน่ะมัน กินหนูได้แต่อาจจะกินหนู แต่อาจจะต้องกินหนูที่เขาเรียกว่าเป็นหนูเป็นๆนะครับผมถึงจะกินได้ก็อย่างผมยกตัวอย่างเขียวหางไหม้ของผมอ่ะ เขาก็กินหนูแบบเป็นๆนะตอนเนี้ย แต่มันก็เคยมีหลายครั้งนะผมที่เขากินหนูแช่ให้ผมดูนะครับผม เขาเคยกินหนูแช่ผมดูแล้วผมก็เดานะตัวนี้ไม่น่าจะใช่งูลูกเพาะน่าจะเป็นงูป่าแน่ๆครับผมเพราะว่าเขาดุมากนะ แต่เอาตรงงูลูกเพาะมันก็ดุเป็นนะเว้ยจริงๆเพราะว่างูมันก็เหมือนคนเนี่ยนะครับผม นะงูมันก็เหมือนคนนะครับผม งูก็เหมือนคนใจเธอร้ายแต่ใจเดียวกัน ใช่ปะ นะผม โอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดไอ้กล่องไอ้ตัวนี้แหละนะผมเพราะว่ากล่องไอ้ตัวเนี้ยมันขี้มันอะไรเยอะแยะนะผม เหม็นมากครับผม โอเคนะผมมันไม่เหม็นหรอกครับผมขี้งูเหม็นขี้ตัวเองมาก นะผมโอเคครับผมอย่าลืม subscribe ด้วยนะผมนะไปแล้ว